ใจกินกินอาหารแบบไม่ไม่ไม่ปรุงอะค่ะ แบบไม่ปรุงคือกินตามลำดับ กินเอ่อ บวบต้มก่อนค่ะ บวบต้มอย่างเดียวที่ที่จิ้มเกลือค่ะ ไม่ไม่ปรุงค่ะกิเลสก็ชวนว่าโอ้ยไม่ไหวหรอก ชวนไปจิ้มน้ำพริกสักหน่อยสมใจก็ไปจิ้มน้ำพริกอะค่ะ ไปจิ้มน้ำพริก พอเอาน้ำพริกมาจิ้มนะมันเผ็ดค่ะ มันเผ็ด มันเผ็ดมากเลยแล้วก็ มันแบบมันแสบเลยแล้วก็บอกก็คุยกับกิเลสว่า เป็นไงล่ะแก อยากอยากอยากจิ้มนะไงกินได้ไหมล่ะอร่อยไหมล่ะอย่างเงี้ยค่ะ มันอร่อยเหมือนเดิมไหมก็บอก ไม่อร่อยเลยเผ็ดค่ะ แล้วก็พอช่วงบ่ายๆเย็นๆอ่ะ เอ้า อยากจะไปกินเส้นบะหมี่อีก ก็หัดเถียงกับเขาอีกว่า มันปัญญามันดับ มันไม่มีปัญญามาตั้งนานแล้วกินแล้วเจ็บกินแล้วป่วยเนี่ย จะเอาอีกไหมจะกินอีกไหม เนี่ย จะกินอีกไหมกินแล้วก็เซลล์มันก็เสื่อมทำให้เราเจ็บเราป่วย กิเลสก็บอกว่า ไม่กินก็ได้ยอมค่ะ แต่ไปขอกินเส้นเส้นมะละกอค่ะ <laughs> ขอกินเส้นมะละกอ สมใจก็อ้าวก็ได้ กินเส้นมะละกอก็ได้ แต่ไม่กินเส้นบะหมี่ค่ะ